สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับขอเล่าต่อในตอนนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันเกี่ยวกับว่าคนรวยนะครับคิดการใหญ่ส่วนคนจนเนี่ยคิดการเล็ก ซึ่งเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าเราเองเนี่ยเป็นคนที่คิดการใหญ่หรือคิดการเล็กกันแน่ การที่เรานะครับจะได้รับเงินมูลค่ามากเนี่ย ทั้งนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับไอตัวมูลค่าของตัวเราในท้องตลาดอาจจะงงๆนะครับว่าเอ๊ะมูลค่าตัวเราในท้องตลาดนี่มันคืออะไร ซึ่งไอ้มูลค่าในท้องตลาดเนี่ยมันจะมีอยู่4ปัจจัยนะครับซึ่งมันจะเป็นกฎแห่งรายได้นั่นเองครับซึ่งปัจจัยแรกนะครับก็คืออุปสงค์อันที่2ก็คืออุปทานแล้วก็อันที่3ก็คือคุณภาพอันที่4ก็คือปริมาณแต่ตัวหลักเลยที่มันสร้างอุปสรรค ให้กับเราก็คือตัวปริมาณเนี่ยแหละครับ มันก็หมายถึงอย่างนี้ครับหมายถึงว่างานหรืออาชีพของเรานะครับมันสามารถให้บริการหรือสร้างผลกระทบกับคนได้มากน้อยแค่ไหนนะครับตัวอย่างเช่นถ้าเราทำธุรกิจอะไรแค่เล็กๆนะครับ ปริมาณที่มันจะส่งผลกระทบเนี่ยมันก็จะเป็นปริมาณไม่มากแต่เมื่อใดก็ตามนะครับเราอาจจะมีธุรกิจใหญ่หรือเป็นธุรกิจเครือข่ายเนี่ยซึ่งมันอาจจะสร้างผลกระทบในส่วนใหญ่ได้ซึ่งยิ่งกลุ่มใหญ่มากเท่าไหร่นะครับเราก็ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นเท่านั้นนะครับทีนี้ แล้วเรานะครับอยากใช้ชีวิตแบบไหน อยากใช้ชีวิตแบบกลุ่มเล็กหรือกลุ่มใหญ่อยากเป็นตัวหลักหรืออยากเป็นตัวรองอยากคิดการใหญ่หรือคิดแค่การเล็กๆแน่นอนนะครับคนส่วนใหญ่ก็ฉันขอแค่คิดการเล็กๆก็พอแล้วเหตุผลก็เพราะว่าอันดับแรกนะครับก็คือกลัวความล้มเหลวพอๆกับกลัวความสำเร็จนั่นเองครับก็คือยิ่งสำเร็จมากก็ยิ่งกลัวล้มเหลวมากแหละครับอันดับที่2นะครับก็คือว่าเขามักจะคิดอะไรเล็กๆแล้วก็มักจะคิดดูถูกศักยภาพของตัวเองรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันไม่มีคุณค่าทั้งๆที่เขาเองเนี่ยอาจจะมีศักยภาพที่สูงมากกว่าคนอื่นอีกนั่นเองครับซึ่งเราทุกคนนะครับต่างเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ใดพรสวรรค์หนึ่งนะครับยิ่งถ้าเรานำมันไปใช้ให้ถูกทางนะครับแล้วก็แบ่งปันให้กับผู้อื่นได้ถูกจังหวะถูกตอนเนี่ยคนคนนั้นเนี่ยเขาก็จะมีความสุขจากการที่เขาเนี่ยได้เป็นผู้ให้ซึ่งเขาเองนะครับก็จะได้แบ่งปันพรสวรรค์ดังกล่าวเนี่ย ให้กับผู้อื่นแล้วก็ส่งต่อคุณค่าของเขาเองเนี่ยให้กับผู้คนได้เป็นจำนวนมากนั่นเองครับซึ่งมันหมายความว่าเขาเนี่ยได้เต็มใจที่จะคิดการใหญ่แล้วนะครับเพราะว่ายิ่งถ้าหากเขาเนี่ยได้ช่วยคนได้จำนวนมากขึ้นแก้ไขปัญหาให้กับคนได้มากขึ้นมันก็จะยิ่งทำให้เขาเนี่ยร่ำรวยมากขึ้นนั่นเองซึ่งคำว่าร่ำรวยในที่นี้นะครับมันประกอบไปด้วยทั้งทางด้านจิตใจ อารมณ์ จิตวิญญาณ และก็ที่แน่ๆเลยครับมันก็คือด้านการเงินของเขานั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วนะครับโลกเหล่านี้เนี่ยหรือว่าใครหลายๆคนเนี่ยซึ่งกำลังเฝ้ารอการแบ่งปันพรสวรรค์จากเราอยู่นะครับ เราเองนะครับก็อาจจะสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่น ถึงเวลานั้นนะครับเราก็จะมีชีวิตอย่างผู้ยิ่งใหญ่นั่นเองครับซึ่งผู้ยิ่งใหญ่ในที่นี้นะครับมันไม่ใช่การไปนั่งอยู่บนหัวคนนะครับแต่มันคือการไปนั่งอยู่ในใจคนนะครับก็เอาเป็นว่าผมขอสรุปอย่างนี้นะครับการคิดเล็กเนี่ยสุดท้ายนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยไม่พอใจในตนเองในที่สุดเพราะว่าเรานะครับไม่ได้ทำตามความฝันของเราเนี่ยอย่างเต็มที่เต็มกำลังส่วนการคิดใหญ่ทำใหญ่เนี่ย มันจะทำให้เรานะครับมีพร้อมทั้งเงินและก็พบความหมายในชีวิตของเรานั่นเองครับทีนี้เรามาประกาศเจตจำนงกันนะครับ อันดับแรกเราก็เอามือไปทาบไว้ที่หัวใจนะครับแล้วก็พูดว่า ฉันคิดการใหญ่ฉันเลือกที่จะช่วยเหลือและก็แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นแล้วก็เอานิ้วมาแตะที่ศีรษะของเรานะครับแล้วก็พูดว่าฉันมีสมองเงินล้านก็ขอย้ำนะครับว่าอันนี้คือเป็นวิธีการของคุณT.Harvซึ่งเป็นวิธีการติงต้องที่ทำให้ร่ำรวยนะครับถัดมานะครับเรามาพูดถึงข้อปฏิบัติกันดีกว่าครับข้อปฏิบัติในที่นี้เนี่ยอันดับแรกเลยก็คือเราก็เขียนพรสวรรค์ของตัวเองนะครับแล้วก็ใช้มันให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับอันดับที่2ก็คือ เราต้องลองระดมความคิดจากผู้อื่นดูนะครับช่วยกันมองหาพรสวรรค์ของกันและกันนะครับเราจะได้รู้นะครับว่าเราสามารถช่วยผู้อื่นแก้ไขปัญหาหรือว่าสร้างผลกระทบกับผู้คนจำนวนมากได้อย่างไรนั่นเองครับเราก็ลองลิสต์กันมาดูนะครับ ครับสำหรับวันนี้ขอเล่าต่อก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ